เมาส์ Logitech G102 ดีไหมครับคำตอบก็คือดีนะ เพราะมันเป็นราคาเริ่มต้นที่ใช้ LED แบบ ที่ไม่ใช้ LED อ่ะผมไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่า เห็นปะของผมอ่ะมันจะไม่ขึ้นสีแดงเว้ย ดีดีดีราคามันอยู่ที่690 บาทมั้ง แต่ถ้าเกิดซื้อ Shopee ก็อาจจะลดอีก เป็นเมาส์เริ่มต้นแบบมีสายสำหรับการใช้งาน แต่ก็ระวังในเรื่องของเมาส์เบิ้ล คือของพวกเนี้ย อายุการใช้งานมันมีเว้ย ของราคาถูก มีข้อดีข้อเสียต่างกัน ของราคาถูกผมยกอย่างเช่น Logitech มันอาจจะไม่ได้ถูกมากเว้ย แต่มันเป็นราคา base พื้นฐานแล้วกัน690 บาท เซนเซอร์ดี เซนเซอร์ถูกอัปเดต ถูกอัปเกรดขึ้นจากเซนเซอร์ LED โง่ๆ 2.4 GHz โง่ๆ เฮ้ย เซนเซอร์นี้ดี นั่นหมายความว่า เฮ้ย ในเมื่อเซนเซอร์มันดีแล้ว ต้นทุนมันจะสูงแน่เลย ไม่ไม่ไม่ เขาจะลดโดยการทำให้เมาส์มันเบิ้ล <laughs> ไม่ใช่เมาส์เบิ้ลดิ โดยทำให้ประสิทธิภาพในการคลิกต่ำลง จากเขาเคลมว่า จากตอนแรกนะจะเคลมว่า 50 ล้านครั้ง อาจจะเหลือเป็นแค่ 10 ล้านครั้ง เพื่อลดวัสดุ เพื่อลดความคงทนของวัสดุ เพื่อให้สมกับราคาที่เขาจับต้องได้ แล้วก็ซื้อใหม่มาใช้ หรือถ้าเกิดเป็นรุ่นทดลอง 690 บาท ถ้าเกิดดี คุณไปเล่นรุ่นใหญ่เลย G304 G502 G603 แบบมันไหลไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ ครีมกันแดด เห็นซองเซนป่ะ 10 บาท 15 บาทอ่ะ แม่งใช้ดีจัง ใช้ดีมากๆเลย ใครใครใช้มั่ง พวกครีม 15 บาท ซองเซเว่นเล็กๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดหรือว่าครีมมาร์กหน้านะ 15 บาท 10 บาท 25 บาท ซองเล็กๆอ่ะ คุณใช้ไปเหอะ คุณใช้ไปเหอะ แม่งเข้มข้นโคตร ใช้ไปปุ๊บจนติดใจใช้ของที่มันแบบเป็นกระปุกใหญ่ นั่นหมายความว่ามันไม่เข้มข้นเท่าเดิมแล้วเว้ย อันนี้คือสิ่งที่แม่ผมบอก แล้วผมก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันคือการตลาดเว้ย ผมไม่ได้เรียนการตลาด แต่ผมเรียนวิศวะไฟฟ้ามา ผมก็มั่ว ถ้าใครเชื่อผมก็เชื่อได้ คือผมใช้เมาส์ที่มันแถมมากับแล็ปท็อปใช่ไหม จนถึงตอนนี้จะปีแล้วไม่มีปัญหาเลย เป็นเมาส์โง่ๆอันหนึ่งที่ผมโคตรถนัดเข้ามือมากๆ อีกอย่างคือมันคือไร้สาย อันนั้นคือโชคดีไปเว้ย ถึงแบบ คือของแถมอ่ะ ผมอยากจะแบบ ผมเคยเจออยู่รอบหนึ่งอันนี้ผมขอเล่าเลยแล้วกัน ผมไปซื้อโน้ตบุ๊กของผมเว้ย ผมไม่รู้ผมเล่าไปยังนะ ผมซื้อโน้ตบุ๊กของผมที่ Banana Shop เซียรังสิตที่กรุงเทพมั้ง หรือไม่ก็ปทุมธานีจำไม่ได้แล้ว ซึ่งผมไปซื้อโน้ตบุ๊กมา ผมก็ซื้อนะปกติ โอ้พี่ครับ ตอนนี้แถมมี Banana gift set แถมครับ แล้วผมอ่ะ ตอนนั้นนะผมใช้ไปประมาณ 6 เดือนมั้ง ผมกลับไปหาเขาเพื่อจะไปเพิ่ม SSD สิ่งที่ผมอยากจะถามเขาก็คือ พี่ครับ ผมขอถามตรงนี้หน่อยแล้วกัน คือเนี่ย ผมใช้ตัว USB Hub ตัวนี้เนี่ย มันเชื่อมต่อติดติดดับดับๆอะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงดี พี่ลองเช็ค USB ให้ผมหน่อย ว่ามันเสียหรือเปล่าเขาก็เช็ค ไอ้น้อง USB ในไอ้โน้ตบุ๊กของน้องไม่มีปัญหานะ อ้าวพี่ แล้วนั่นแปลว่าหมายถึงว่าพับผมมีปัญหาเหรอพี่ แล้วเขาบอกว่าไหนเราใช้ฮับอะไรอ่ะ ผมก็ใช้ฮับที่พี่แถมผมนั่นแหละ อ้าว ของแถมใหม่น้อง เขาพูดมาแบบเนี้ย ของแถมนั่นหมายความว่าอะไร เชี่ยมันกระจอก แต่อาจจะโชคดีนะที่เราได้เมาส์ดีไป แบบ คือมันแบบ เชี่ยนั่นคือเรื่องจริงเว้ย นั่นคือคนขายเขาพูดกับผมแบบนั้น ตอนที่ผมกลับมา เราสนใจตัวนี้มั้ยล่ะ290 บาท เป็นทับเหมือนกันนะ พี่ว่าไงนะ คือแบบ เชี่ยของแถม มันก็แถมก็ดีดีที่เขาแถม แต่อายุการใช้งานหรือว่าประสิทธิภาพมันก็ ไปตามกาลเวลา ผมไม่สามารถแบบ confirm ได้ว่า มันจะเป็นเท่าไหร่ ถูกต้องไหมล่ะ มีคนอยากดู banana gift set เหรอ ของผมมาหายไปแล้ว แต่ว่า banana gift อะไรวะ แม่งคืนนี้เลยเห็นสีฟ้าๆตัวนั้นเปล่า มันคืออันนั้นเว้ย <laughs> USB Hub 2.0 นั่นคือสีฟ้า มันคือแบบนี้เลย นี่คือกล่องเดียวกันเลย เนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมได้เว้ย สีฟ้าๆนั่นแหละ เมาส์ไร้สายตัวนั้นก็เป็นเมาส์ที่ดีนะ ผมชอบมากเลย แต่หลังจากผมได้จับเมาส์ Logitech ตัวเนี้ย ก็ไม่อยากจะไปจับเมาส์ตัวนั้นอีกเลย มันเขาเรียกว่าอะไรอะคือผมไม่ได้ดูถูกนะว่ามันไม่ดี แต่ คุณสงสัยบ้างไหม ว่าทำไมอุปกรณ์ไอทีถึงแพง สงสัยกันบ้างไหมว่าทำไมการ์ดจอ 1050 Ti กับ 1080 Ti มาถึงแพง ในเมื่อมันก็เล่นเกมได้เหมือนกัน เมาส์ก็เช่นกันเว้ย ในเมื่อมันสามารถเนี่ย ขยับได้คลิกได้คลิกได้ทำไมมันถึงแพง คุณภาพของไง อุปกรณ์ไอที ไม่เคยโกหกในเรื่องของราคาเว้ย ยกเว้นแบรนด์ <laughs> ถ้าแบรนด์เขาอาจจะบวกขึ้น อันนั้นก็แล้วแต่เขา แต่มันไม่เคยโกหก อุปกรณ์ไอทีไม่เคยโกหกในเรื่องของราคาอย่างที่ผมเคยบอก เสมอนั่นแหละ